สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมช่างเอ๋ลำพูนนะครับ วันนี้มาแกะ กล่อง ดูข้างในนะครับ เป็นอินเวอร์เตอร์ไฮบริดนะครับ รุ่นฟ้าขาวโฉมใหม่นะครับ เครื่องใหม่เลยตอนนี้ ดูกล่องภายในครับ มี คู่มือนะครับ ตัวนี้เป็น Wi-Fi นะครับ อันนี้เป็นสายเสียบเอาไว้ต่อ Wi-Fi นะครับ ดูผ่านแอปพลิเคชัน ดูโฉมหน้านะครับ แกะมาเรียบร้อยครับ โฉมใหม่เป็นแบบนี้นะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ เป็น อินเวอร์เตอร์ไฮบริดขนาด ห้าจุดห้า กิโลวัตต์นะครับ ตัวซ้ายมือเป็นตัวใหม่นะครับ ฟ้าขาว ตัวขวานะครับ เป็นตัวที่นำมาซ่อม มาให้ดูข้างในเฉยๆนะครับ ตามหลักของเครื่อง Hybrid Inverter นะครับ ถ้าต่อใช้งานอย่างถูกต้องนะครับ ไม่ใช้ให้มันเกินตัวมันนะครับ รับรองว่าทนแน่นอนนะครับ ใช้ดีนะครับ สำหรับตัวที่แกะซ่อมนะครับ อาการเสียก็คือจิ้งจกเข้านะครับ เข้าได้หลายจุด ไม่ว่าจะเป็นจุดนี้นะครับ จุดที่ต่อปลั๊ก เวลาต่อสายอะไรเรียบร้อยแล้ว ถ้ามีช่องอะไรเล็กๆนะครับ ก็หาอะไรมาอุดไว้นะครับ ส่วนนี้จะเป็นพัดลมผมแกะออกไว้นะครับ ผมจะมาเทียบให้ดูนะครับสำหรับเครื่อง ห้า เค อันนี้เครื่อง ห้า เค ตัวสีเทานะครับ หลักการทำงานตัวนี้ จะ ใช้แบตเตอรี่ตลอดนะครับ บังคับให้ใช้แบตเตอรี่ตลอด แต่ตัวฟ้าขาวแบบนี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องมีแบตเตอรี่ก็ได้นะครับ สามารถทำงานได้ ถามว่าทำงานยังไงนะครับ หลักการก็คือผสมไฟนะครับ ในช่วงกลางวันที่ไม่มีแบตเตอรี่ แล้วมีไฟจากแผงโซลาร์เซลล์เข้ามานะครับ แผงโซลาร์เซลล์ก็ จะมาเข้าจุดนี้นะครับ แล้วก็ทำการ เปลี่ยนไฟนะครับจากไฟ ดี ซี แล้วแต่นะครับว่าจะเข้าเท่าไหร่นะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์ ไปจนถึง สี่ร้อย ห้าร้อย กว่าโวลต์นะครับ แต่ไฟที่ออกมานะครับ ก็จะ พอดี กับอุปกรณ์อินเวอร์เตอร์นะครับ วงจรอินเวอร์เตอร์ที่ ต้องการนะครับ แล้วก็ผลิตไฟเป็น เอ ซี ออกมาจ่ายไปเข้าโหลดนะครับ เวลา ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับอ่อนหรือว่าแดดอ่อน แดดไม่พอนะครับ จ่ายไฟให้ไม่พอ มันจะดึงไฟจากการไฟฟ้ามาช่วยนะครับ มาหลักการผสมไฟนะครับ หลักการผสมไฟ ก็เลยไม่จำเป็นต้องมีแบตเตอรี่ก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครจะใช้แบตเตอรี่เสริมเข้าไปก็ดีนะครับ ใช้ได้ในตอนกลางคืน ตอนเวลาที่แดดหมดแดดหุบนะครับ ส่วนตัวนี้ เป็น ห้าเค เหมือนกันนะครับ ห้ากิโลเหมือนกัน ดูอุปกรณ์ภายในนะครับ มีหม้อแปลงอยู่ หนึ่งตัวนะครับ ส่วนฟ้าขาวมีสองตัว ตัวนี้จะเป็น ส่วนของ ดี ซี to ดี ซี นะครับ นี่ครับด้านข้าง และนี้จะเป็นภาคอินเวอร์เตอร์นะครับ ดูหม้อแปลงนะครับ ตำแหน่ง ใกล้เคียงกันเลยนะครับ มีรีเลย์สองตัว สามตัว นี่นะครับ ทำหน้าที่เป็น เอ ที เอส นะครับ มีตัว C ตัว R มีบอร์ดวางตำแหน่ง เดียวกันนะครับ ดูนะครับ ส่วนนี้จะเป็น switching นะครับ switching อยู่สองจุดนะครับ switching ตัวนี้เป็น switching หลักนะครับ ไปเลี้ยงในวงจร เช่นนี้ก็เหมือนกันนะครับ สายเส้นนี้จะเป็น เอ ซี in นะครับ เสียบตรงนี้จะเป็นปลั๊กไฟเข้า ผมได้รื้อออกไปแล้วนะครับ คือจิ้งจกมาตายอยู่จุดนี้ครับ โดนไฟช็อตจุดไฮโวลต์นี่นะครับ แล้วก็ทำให้มอสเฟตเสียนะครับ ก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับ ในการหาอะไร ถ้าอะไรมีนะครับ ก็ซ่อมไม่ยาก ส่วนตัวนี้เป็นตัวสีเทานะครับ ขนาด ห้าเค อาการเสียตัวนี้นะครับ ยังหาไม่เจอเลยนะครับ ใช้โหลดใช้งานนะครับ ทำงานปกติ สักพักหนึ่งนะครับ มันจะเตือน เตือนขึ้นโค้ดนะครับ ห้าสิบหก มันบอกว่า ไฟ เอ ซี และ ดี ซี นะครับ เข้าเกิน ผมก็ลองวัดดูนะครับ มันก็ปกติของมันครับ ในช่วงที่มันบอกว่ามันเกินนะครับ ผมก็ได้ตรวจเช็คดู แต่มันก็ปกตินะครับ อาการที่เจอบ่อยๆนะครับ ก็จะซ่อมง่ายมานะนิดนึงครับ อันนี้ก็มานำเสนอ เครื่องฝาขาวรุ่นใหม่นะครับ อันนี้สั่งมาให้ลูกค้านะครับ นะเป็นแบบนี้นะครับ สอบถาม คนขายนะครับ บอกว่าข้างในไม่ต่างกันนะครับ เพิ่มเติมมาแค่โลโก้นะครับ หลักการทำงานเหมือนกัน ก็ใช้ได้ดี เป็นปกติอยู่แล้วนะครับ บอกว่าคุณลูกค้ามั่นใจได้นะครับ ในคุณภาพ ที่มันเสียเพราะว่าเสียจากการใช้งานที่เกินกำลังของมันนะครับ แล้วก็วิธีต่อที่ผิดพลาด นะก็อาจจะทำให้เครื่องเสียได้นะครับ เดี๋ยววันไหนติดตั้งเสร็จนะครับ จะรีวิวให้ดูอีกทีนะครับสำหรับเครื่องฟ้าขาว ตัวซ้ายมือนะครับ ส่วนตัวนี้รออะไรนะครับ ถ้าอะไรมาก็ซ่อมเสร็จ แล้วก็ตัวสีเทานะครับ ถ้า หาจุดเสียเจอนะครับ ก็จะมารีวิวอีกทีนะครับ อาการแบบนี้หายากนะครับ บางทีก็ทำงานได้ปกติทั้งวันทั้งคืน บางทีก็เปิดได้แป๊บเดียวแล้วก็ดับนะครับ มีโค้ดเตือน แบบนี้ซ่อม หาตัวยากหน่อยนะครับ น่าจะเป็นที่ออปโต้อะไรสักอย่างนะครับ มาดู MOSFET ข้างในนะครับ นี่เรียงกันแบบนี้นะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ตัวนะครับ ดูเครื่อง ห้า เค สีเทานะครับ อ่า เก้า ตัวเหมือนกันนะครับ หลักการเรียง MOSFET ในด้าน ภาคอินเวอร์เตอร์นะครับ เหมือนกัน แต่ต่างกันที่หม้อแปลงนะครับ แปลงตัวนี้จะใช้ตัวใหญ่สองตัว แล้วเอามาอนุกรมกันนะครับ ตัวนี้ใช้ตัวเดียวนะครับ ตัวเดียว แต่การพันขดลวดนะครับ จะเป็นลวด แบบเล็กๆ แล้วก็มาตีเกลียวนะครับ ให้มันใหญ่ก็สวยงามดีนะครับ ส่วน MOSFET นะครับ ด้านเครื่องเทา ห้า กิโลนะครับ ด้าน แปลงไฟนะครับ ดี ซี to ดี ซี นี่นะครับ เรียงเป็นตับเลยนะครับ ใส่ทียิบเลยนะครับ รับรองว่า พลังมหาศาลเลยนะครับ ส่วนหลักการชาร์จของเครื่องสีเทา ห้า กิโลนะครับ จะมาจากบอร์ดตัวนี้นะครับ น่าจะเป็นบอร์ด charger นะครับ แบบ พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ นี่เป็นจุดต่อแผงโซลาร์เซลล์นะครับ มาเข้าเสาสองต้นนี้นะครับ จะเห็นว่าเสาสองต้นนี้นะครับ เป็นเสา ที่เชื่อมต่อกับ จุด output ของ charger นะครับ จะลงไปหาขั้วแบตเตอรี่เลยนะครับ ก็เปรียบเสมือนว่า จุด output สองจุดนี้นะครับ ไปต่อขนานกับ แบตเตอรี่เลยนะครับ แต่หลักการของเครื่องฝาขาวนะครับ จะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ ใช้แผงจากโซลาร์เซลล์นะครับ ไปเข้าชุด boost ไฟนะครับ หรือว่า up ไฟขึ้นมานะครับ เป็น high volt นะครับ หลังจาก high volt ก็จะมาผ่าน อุปกรณ์อะไรต่างๆนะครับ เข้ามาชาร์จแบตเตอรี่อ่า หลักการทำงานคนละอย่างกันนะครับ ด้านขวามือนะครับ เป็น charger ชาร์จตรงๆเข้าแบตเตอรี่ แต่ตัวนี้เปลี่ยนไฟจากแผงเป็น high volt ก่อนนะครับ แล้วนำ high volt เอามาชาร์จลงแบตอีกทีนะครับ ก็ประมาณว่าเป็น เอ็ม พี พี ที นะครับ ที่ชาร์จแบบรวดเร็ว อันนี้จะใช้กระแสสูงหน่อยหนึ่งนะครับ จะใช้วิธีการขนานแผงนะครับ จะไม่เกินสอง string นะครับ อนุกรมไม่เกินสอง string แต่ตัวนี้นะครับใช้ string เดียวนะครับ อนุกรมกี่โวลต์ก็ได้นะครับ ถ้าดูจาก nameplate เครื่องฟ้าขาวนะครับ จะเห็นว่าเริ่มทำงานที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ไปจนถึง สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์เลยทีเดียวนะครับ ต่อแผงได้ขนาดนี้นะครับ ไปจนถึง สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์เลยนะครับ สังเกตดูเครื่องอินเวอร์เตอร์ไฮบริดตัวสีเทานะครับ เขาจะบอกว่า Max Solar Voltage วี โอ ซี ได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า โวลต์ ดี ซี นะครับ ก็แปลว่าใช้แผงได้อยู่ประมาณ สิบ แผงนะครับ เราจะขนานแผงกันนะครับ string ละ ห้า แผงนะครับ แล้วก็เอามาอนุกรมกันนะครับ ถ้าอนุกรมกันเป็นโวลต์สูง สี่ร้อย ห้าร้อย โวลต์มาต่อเข้าเครื่องพังแน่นอนนะครับ ต้องดูกันดีๆนะครับ ไม่ใช่ว่าเครื่อง ห้า เค เหมือนกันแล้วก็จะมาต่อเหมือนกันไม่ได้นะครับ ต้องดูสเปคเครื่อง ต้องดู nameplate เครื่อง ต้องดูความต้องการของเครื่องด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มารีวิวเครื่องฟ้าขาวเฉยๆนะครับ ว่ารุ่นนี้มันเป็นยังไงมีอะไรต่างกันนะครับ กับผมช่างเอ๋ลำพูนนะครับ ในช่อง YouTube ช่างเอ๋ลำพูน และช่อง YouTube ดี เจ เอ เอฟ เอ็ม ลำพูนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วย ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ